ทีนี้นะคะมาดูผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Luminesce เลยนะคะ คอนเซปต์ของ Luminesce เป็นคอนเซปต์ของ Stem Cell แต่ตัวเขาไม่ได้เป็น Stem Cell นะคะ ตัวเขาจะอุดมไปด้วย Growth Factor 200 กว่าตัวที่เข้าไปทำหน้าที่ร่วมกันในการทำให้ผิวเรานะคะเปล่งปลั่งแล้วก็สดใสนะคะ ซึ่งตัว Growth Factor จะทำอะไรคะ ตัว Growth Factor จะทำหน้าที่ในการสื่อสารระหว่างเซลล์เรานะคะ ให้เซลล์เราสามารถสื่อสารกันได้นะคะ แล้วก็ทำไมต้องจะช่วยในการสื่อสารของเซลล์นะคะ เนื่องจากนะคะเซลล์เขาก็มีการแก่เหมือนเรานี่แหละนะคะ เราแก่แล้วเราเริ่มหลงหลงลืมลืมนะคะ เซลล์เราแก่เซลล์เราก็เริ่มหลงหลงลืมลืมนะคะ อยากนอนมากกว่าอยากทำงานเหมือนกันนะคะ เจ้าตัว Luminesce จะทำให้เซลล์ของเรามีการสื่อสารได้กันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการที่เจ้าตัว growth factor 200 กว่าตัวเนี่ยนะคะ จะเข้าไปทำหน้าที่ในการเป็นตัวสื่อกลางนะคะ ระหว่างเซลล์ต่อเซลล์นะคะ แล้วทำไมต้องมีตั้ง 200 กว่าตัวนะคะ มี 7-8 ตัวได้ไหมนะคะ หลายๆคนบอกว่ามี 7-8 ตัวก็เยอะแยะละนะคะ มีหลาย ๆ ตัวเดี๋ยวตีกันนะคะ ไม่ใช่นะคะ ในร่างกายเราเนี่ยมันมีสารต่างๆ เยอะแยะมากมาย มีเซลล์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ละเซลล์ก็ทำหน้าที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้นะคะสาร growth factor ตัวเดียวทำหน้าที่ทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ growth factor 200 กว่าตัวที่สกัดได้มาจากเจ้าตัว Stem Cell เนี่ยแหละนะคะ จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่นะคะ ช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวพรรณเรานะคะ ช่วยทำหน้าที่ในการสื่อสารให้เซลล์ที่แก่แล้วเนี่ยกลับมาทำงานได้เป็นปกติมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูนะคะตัวแรกเลยนะคะของตัว Luminesce นะคะตัว cleanser นะคะทำไมต้องเป็น cleanser ด้วยใช้ cleanser ทั่วๆไปได้ไหมนะคะ จริงๆขั้นตอนการทำความสะอาดผิวเนี่ยเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับผิวเรานะคะ ถ้าเกิดเราทำความสะอาดผิวไม่ดีนะคะ ลองจินตนาการว่าใส่เสื้อนะคะ ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว เสร็จแล้วเราทาครีมทับไปครีมซึมได้ไหมครีมกระปุกละ 4-5 หมื่นดีดีเขาบอกว่าใช้ปุ๊บทาปั๊บตึงเลย ทาทับเสื้อทาทับกางเกงซึมไหมคะ ไม่ซึมนะคะ ดีแค่ไหนก็ไม่ซึมเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเราทำความสะอาดใบหน้าเราไม่ดีนะคะ ก็เหมือนมีเกราะอีกเกราะหนึ่งป้องกันผิวไว้ทำให้สารครีมต่างๆนะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆ ซึมเข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำความสะอาดผิวที่ดีนะคะ การขจัดพวกเซลล์ที่ตายแล้วออกไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะคะ ในการที่ทำให้เราทาผลิตภัณฑ์ขั้นต่อไปเพื่อให้ได้ผลดีที่สุดนะคะ ซึ่งตัว Luminesce เนี่ยนะคะ ตัว cleansing ของเราจะขจัดพวกสิ่งสกปรกออกไปได้ดีนะคะ แต่ไม่ได้ทำให้พวกความชุ่มชื้นบนผิวเราหายไปด้วยนะคะ หลายท่านชอบใช้โฟมล้างหน้านะคะ ใช้สบู่ล้างหน้า ล้างเสร็จหน้าเอียดเอียดเลย โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่ชอบออกกำลังกาย ดีไหมคะ ล้างเสร็จหน้าตึงปึ๊ดเลยนะคะ อีกสัก1 2 2 3 ปีต่อมาหน้าเหี่ยวปั๊บเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่านะคะพวกสารเหล่านี้นะคะ พวกโฟมล้างหน้า พวกสบู่จะมี pH เป็นด่างนะคะ พอเป็นด่างมากๆเนี่ยผิวเราจะแห้งตึง แล้วก็สูญเสียความสมดุลของผิวนะคะ แต่ว่าตัว Luminesce ตัว cleanser เนี่ยนะคะจะช่วยในการรักษาผิวนะคะทำความสะอาดผิวได้ดีโดยที่เขาไม่ได้ไปทำลายพวกความชุ่มชื้นบนผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าล้างเสร็จเนี่ยนะคะน่าจะสะอาดแต่ว่าไม่ได้แห้งตึงนะคะ อันต่อมานะคะล้างหน้าเสร็จแล้วผิวสะอาดเสร็จแล้วพร้อมที่จะรับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปแล้วนะคะ หลังจากที่เช็ดหน้าหมาดๆไม่ต้องรอให้หน้าแห้งนะคะ สามารถที่จะลงตัวเซรั่มไปได้เลยนะคะ เพื่อให้เซรั่มเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าระหว่างที่หน้าหมาดเนี่ยผิวจะสูญเสียความสามารถในการป้องกันสิ่งต่างๆ เล็กน้อยนะคะ เหมือนกับเวลาที่เราใช้โทนเนอร์ค่ะ โทนเนอร์จะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็สามารถที่จะรับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทาตัวเซรั่มหลังจากที่ผิวเรายังหมาดๆอยู่เนี่ยจะซึมได้ดีกว่าตอนที่ผิวแห้งไปแล้วนะคะ ตัวเซรั่มเนี่ยที่บอกว่าเป็นนางเอกอีกตัวหนึ่งเนื่องจากนะคะเขาอุดมไปด้วย growth factor มากมายเลยนะคะ แล้วก็เขานะคะจะช่วยทำให้นะคะผิวเราเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะผิวบริเวณที่เป็นแผลเป็นต่างๆเนี่ยหายได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าตัว growth factor จะเข้าไปทำหน้าที่ในการสื่อสารกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ คนที่เป็นพวกริ้วรอยต่างๆนะคะ ผิวเนี่ยปกติจะมีริ้วรอย2แบบนะคะ เป็นริ้วรอยลึกกับริ้วรอยตื้นนะคะ ริ้วรอยลึกๆเนี่ยนะคะ มาจากผิวขาดคอลลาเจนอิลาสตินแน่ๆอยู่แล้ว ส่วนริ้วรอยตื้นๆเนี่ยมาจากผิวขาดความชุ่มชื้น ขาดไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าบางผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยนะคะ รักษาริ้วรอยตื้นๆได้ แต่ริ้วรอยลึกๆไม่หายสักทีนะคะ ในขณะที่ผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยริ้วรอยลึกๆหายแต่ไอ้ fine line เล็กๆเนี่ยนะคะยังเหยียบอยู่บนหน้าเราอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเซรั่มของเราสามารถช่วยได้ทั้งริ้วรอยลึกแล้วก็ริ้วรอยตื้นนะคะ ตัวต่อมานะคะหลังจากผิวเราเริ่มนะคะ ชุ่มชื้นกระจ่างใสแล้วเนี่ยนะคะ ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือตัว day cream นะคะ แสงแดดเป็นปัจจัยสำคัญในการทำให้เกิดริ้วรอยต่างๆ บนหน้าเรานะคะ โดยเฉพาะริ้วรอยลึกๆนะคะ อาจจะสังเกตว่าฝรั่งที่ชอบอาบแดดนะคะ ผิวเหี่ยวย่นมาเชียวนะคะ หรือว่าหน้าที่ขับรถแล้วด้านหน้าด้านไหนโดนแดดเยอะๆ ลองสังเกตว่าข้างนั้นจะเหี่ยวเร็วกว่านะคะ เพราะแสงแดดนั่นเองนะคะ ซึ่งตัว day cream ของเราเนี่ยนะคะมีนะอุดมไปด้วยสารป้องกันแสงแดดได้ทั้ง UVA และ UVB นะคะ ซึ่ง SPF จะอยู่ที่ 30 นะคะ หลายท่านบอกว่า 30 เองอะปกติใช้อยู่ 120 ใช้ 120 ได้ไหมนะคะ ไม่ต้องใช้ 30 จริงๆ แล้วเนี่ยเขามีการศึกษาเขาบอกว่าแค่ 30 เนี่ยก็ป้องกันผิวได้ถึง 99.5% แล้วนะคะ และอีก 0.5% นะคะ เราอยากได้อีก 0.5% เพิ่มขึ้นมา บวกกับสารเคมีที่เราประโคมมันไปบนหน้าเนี่ยนะคะ เกิดอะไรตามมาคะ เกิดสิว เกิดรูขุมขนกว้าง เกิดการแพ้เครื่องสำอางตามมาคุ้มกันไหมคะ ไม่คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย SPF 30 ก็เพียงพอแล้วนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่แค่สารกันแดดเหมือนชาวบ้านเขานะคะ เขายังอุดมไปด้วยสารที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ซึ่งสามารถให้ความชุ่มชื้นเราได้ทันทีนะคะ ภายใน 1 ชั่วโมง แล้วก็สามารถที่จะให้ความชุ่มชื้นได้ตลอด 24 ชั่วโมง หากเรายังทาผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ สวยและตอนกลางวันแล้วขาวใสแล้วนะคะ ตอนกลางคืนเป็นช่วงระยะเวลาสำคัญที่ผิวจะทำการฟื้นฟูนะคะ เรายังมีตัว night cream ที่ช่วยในการฟื้นฟูผิวเรานะคะ ให้กลับมาเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็นุ่มเนียนได้ในเช้าวันต่อมานะคะ ซึ่งตัว night cream ของเราเนี่ยจะอุดมไปด้วยนะคะ วิตามินต่างๆนะคะ แล้วก็พวกสาหร่ายต่างๆนะคะ ซึ่งนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวเรานะคะ มีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ ตอนกลางคืนผิวเราจะมีการซ่อมแซมนะคะทำให้หน้าที่อ่อนล้ามาตอนกลางวันเนี่ยมีการฟื้นฟูกลับมานะคะ ในระหว่างกลางคืนที่เรานอนหลับเนี่ยนะคะ เจ้าตัว night cream ก็จะเข้าไปทำงานนะคะทำให้เขาบอกว่าปกติเนี่ยจะมีคำหนึ่งคำว่า telomere telomere มันจะเป็นตัวที่บ่งบอกอายุของเรานะคะ ถ้าเกิด telomere มันสั้นลงเนี่ยนะคะ อายุเราผิวเราก็จะสั้นลง เราก็จะแก่เร็วขึ้นนะคะ เขามีการฉีดยาทำให้ telomere มันยาวขึ้นในหนูที่มันแก่แล้วนะคะ หนูอีกแล้วนะ เกิดเป็นหนูน่าสงสารนะคะ เขาบอกว่าพอ telomere ที่มันฉีดเข้าไปในหนูเนี่ยพอ telomere ของหนูยาวขึ้นเนี่ยหนูกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวได้อีกนะคะ เหมือนกันนะคะ telomere ที่เราให้เข้าไปในเจ้าตัวลูมิเนสเนี่ยนะคะ จะช่วยทำให้ผิวเราเปล่งปลั่งกลับมาได้อีกนะคะ อันนี้ก็นะคะสำหรับตัว Luminesce ของเรา อันนี้เป็น case study นะคะว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าผิวหนังบริเวณที่นะคะเป็นแผลจะหายเร็วมากเลยนะคะ เนื่องจากเจ้า growth factor เข้าไปช่วยในการฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ อันนี้นะคะก่อนใช้กับหลังใช้ความใสของผิวจะกลับขึ้นมานะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ อันนี้ใช้นะคะหลังจากใช้ครึ่งหน้านะคะ เดาได้ไหมคะว่าหน้าข้างไหนใช้
ซ้าย
ค่ะ อันนี้สำหรับแผลที่เป็นสิว ลูมิเนสไม่ได้ใช้รักษาสิวนะคะ แต่เขาจะช่วยให้แผลเป็นบริเวณสิวพวกนี้หายเร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสิวบีบหัวสิวออกแล้วเนี่ยสามารถแต้มลูมิเนสไปวันนี้ได้นะคะ ตัวเซรั่มนะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ หลังจากใช้ไปนะ5 สัปดาห์ อันนี้ริ้วรอยนะคะ จะเห็นว่าริ้วรอยลึกนะคะ ลึกๆบริเวณนี้จางขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ อันนี้แผลเป็นบริเวณคอนะคะ หายไปเลยหลังจาก 7 วัน เกือบสนิทนะคะ เกือบหายสนิท ก็นะคะสำหรับตัว Jeunesse นะคะ ทั้งหมดผลิตภัณฑ์ที่เรามีตอนนี้นะคะ แล้วก็จะมีต่อมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็